ลักษณะจุดเด่นก็คือเป็นผิว matte ผิวด้าน ซึ่งมันจะมีความมนแล้วก็จะมีความ slope มากกว่าเดิมเนี่ยครับเป็นเป็นขาวสว่าง
ค่ะค่ะ
ส่วนเรื่องความขาวเนี่ยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความสกปรกถ้ามันเลอะพวกปากกาดินสออะไรพวกนี้เราสามารถผ้าชุบน้ำสะอาดมาเช็ดทำความสะอาดได้เลย
อืม
หรือจะเป็นแบบยางลบมาลบออกก็ได้ มันก็จะมีอีกเพจหนึ่งเพจที่เป็นเป็นฝาอะคริลิก ซึ่งมีสามสีมีขาวมีเทามีดำส่วนตัวสวิตช์คือรุ่นนี้เลยนะครับผม
เอา รุ่นนี้ใส่กับรุ่น Y Series ได้
ใส่ได้ครับ
ใส่ด้วยกันได้หมด
ใช่ครับผมทีนี้มันขึ้นอยู่ความชอบว่าเราชอบดีไซน์แบบไหนเราจะ mix and match แบบไหนเราสามารถทำได้หมดเลยแล้วก็จะมีพวกรุ่นของอลูฟิล่าไม่ทราบเคยได้รับข้อมูลหรือว่าเคยเห็นบ้างหรือยัง
ค่ะ ค่ะ ก็เคยเห็นแต่ในแคตตาล็อก
อ่าวันนี้เอาตัวจริงมาโชว์ให้ดู
ค่ะแต่ตัวปลั๊กตัวเดียวกัน
ตัวปลั๊กก็คือตัวเดียวกับรุ่น
อ๋อตัวเดียว
อี จี โอ เลยตัวชาร์จอุปกรณ์โทรศัพท์ ยู เอส บี ปัจจุบันคือเป็น
อืม
สาม แอมป์นะครับผม
อืม
มีแบบสอง port แล้วก็แบบหนึ่ง port แล้วก็ปัจจุบันคือของเราเนี่ยก็คือจะมีอ่า Type A กับ Type C เป็น fast charge ด้วยนะครับผมตัวนี้แล้วก็จะมีฝากันน้ำตัวใหม่ตัวนี้ครับอ่าคือตัวนี้มันมีสองสีมีสีขาวกับสีเทาเราสามารถเปิดปิดสวิตช์ผ่านตรงนี้ได้เลย
ค่ะ อืม
นะครับผมมันจะทนเนี่ยแล้ว
แต่ถ้าใช้มีดกรีดขาด
ถูกต้องครับ <laughs> ถูกต้อง
<laughs> ที่ว่ามีดกรีดไม่ขาด
โดนพวกของมีคมไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นกรรไกรเล็บขาดแต่ถ้าเรากดอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ค่ะ อ่าอ่าอ่า
อ่าอันนี้จะไม่ขาด
อ่า
ส่วนอุปกรณ์ข้างในก็สามารถใส่ได้ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ Initio
อืม
Refina Y Series หรือว่า Neoline สามารถใส่ได้หมดเลยแล้วก็จะมีพวกปลั๊กปลั๊กพ่วงปัจจุบันก็มีสูงสุดก็คือที่เจ็ดช่องพี่ลองเสียบได้เลยครับ
อ่ะตัวที่เสียบยากเพราะบางยี่ห้อโอ้โหแห้งก็แล้วอะไรก็แล้วมันมียี่ห้อหนึ่งอะไรไม่รู้อยู่ในแผงนี่แหละวันนั้นแกะไปใส่ในห้อง
อ่ายังไม่เข้าเลย ครับ ครับ
โอ้เสียบยังไงก็เสียบไม่เข้าตะแคงแล้วทะแยงแล้วทะแยงอะไรก็ไม่เข้า
ตะแคงก็ ใช่เมื่อก่อนเคยเกิดปัญหาตอนนี้เขาพัฒนามาใหม่แล้วทำให้เสียบง่ายขึ้น
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็เนื้อวัสดุของเราเป็นยูเรเรซินเวลาเสียบปุ๊บมันจะลื่นสังเกตก็คือมันลื่นเลย
อ่าอ่า
นะครับผมตัวนี้รับโหลดได้สูงสุดเลยครับ สามพันห้าร้อย วัตต์
อืม
เตาอบเตาปิ้งย่างเตาไมโครเวฟ
อืม
นะครับผมใช้งานได้ อุปกรณ์ที่ใช้ความร้อนสูงๆ